สมาคมลูกยางตอบแล้ว ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสาม วอลเลย์บอลหญิงไทยใช้ชุดไหน ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ ความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสาม หรืออาเซียนกรังปรีเลกแรกที่ประเทศเวียดนาม ระหว่างวันที่ สี่ถึงหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และต่อด้วยประเทศไทย ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่าสุดนายสมพรใช้บางอย่าง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ตอบคำถามผู้สื่อข่าวถึงประเด็นการเลือกผู้เล่นไปแข่งขันว่าคงเป็นชุดผสมผสานกัน เพราะเราต้องดูศักยภาพนักกีฬาด้วย ต้องวางแผนเตรียมนักกีฬาไว้สำหรับอนาคตรายการต่างๆ ชิงแชมป์เอเชีย เอเชียนเกมส์ คัดโอลิมปิก เป็นรายการใหญ่ๆ โดยเฉพาะคัดโอลิมปิกก็เป็นเป้าหมาย เป็นความฝันของพวกเรา ทางโค้ชต้องวางแผน เชื่อว่าสตาฟโค้ชนักกีฬาพูดคุยกันคงจะได้มีการวางแผนเอาไว้แล้ว ในหลักการจะพยายามหมุนเวียนกัน ผสมผสานกัน ต้องดูความพร้อมของแต่ละคน โปรแกรมการแข่งขันประเภททีมหญิงมีดังต่อไปนี้ สนามแรกประเทศเวียดนาม วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบหกนาฬิกา อินโดนีเซียพบไทย สิบเก้านาฬิกา เวียดนามพบฟิลิปปินส์ วันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบหกนาฬิกา ไทยพบฟิลิปปินส์ สิบเก้านาฬิกา อินโดนีเซียพบเวียดนาม วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบหกนาฬิกา ฟิลิปปินส์พบอินโดนีเซีย สิบเก้านาฬิกา ไทยพบเวียดนาม สนามสอง จังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทย วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบห้านาฬิกา เวียดนามพบอินโดนีเซีย สิบแปดนาฬิกา ฟิลิปปินส์พบไทย วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกา เวียดนามพบฟิลิปปินส์ สิบแปดนาฬิกา อินโดนีเซียพบไทยวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบห้านาฬิกา ฟิลิปปินส์พบอินโดนีเซีย สิบแปดนาฬิกา ไทยพบเวียดนาม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐสปอร์ต อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ